สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นะฮะตอนนี้ผมก็ มาส่องอึ่งนะ เอฟ ซี นะได้ยินเสียงอึ่งร้องแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็มากับน้องชายเนาะส่วนลุงนี้ก็ ขอตัวนะฮะ
กระปาด
ไอ้บุ๋ม ทางไหนล่ะ ฮะ มันม่นไปทางไหน แต่มันหกจัง มันหกดิ
เขาพี่เขาพี่ไอ้
ไม่ได้ไม่ได้
สูงบ่
อ่ะตอนนี้ก็ ลงมาถึงห้วยเนาะ เอ้าทำไมมันมีน้ำ โอ้นู่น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 
มองเราให้แม่เพิ่นมีน้ำอยู่หม่องหนึงแม่เพิ่นว่า
มีอยู่มีอยู่ บูม มันลงไปหมดแล้ว
น้ำไหลไป
มีอยู่นิดนึง มางมมาเลย อึ่งตกอ่างเนาะ ไหน ไหนละอึ่ง สามสี่ตัวได้อยู่ในนี้น่ะ หึ เอาแล้วบ่ หึ ไปแล้วบ่ งมเอาเลยครับ เอฟ ซี ช่วงนี้อึ่งมันหายาก ต้องงมเอา งมดู <laughs>
เรียบร้อย
เฮ้ โอ้ได้อีดีโน โอ้นี่หนึ่งตัว ใส่ถุง นี่พอได้มีเนี่ยเมื่ออ่างเมีย
อื
โอ้หมาน
ม
สองตัว อืมเจอน้ำบ่ โอ้งมอึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี คนละเงือดไหล แสดงว่าทางนี้ฝนตกแห้งอยู่เนาะ
ครับ
หมดแล้วมั้ง
นี่ก็นี่
อืม
อืม
อืมได้อีกแล้ว
โอ้แม่นต้น
เอา มาสร้างวาด เราเรามาไม่ถือบ่อนมันบ่ ไม่เป็นไรเนาะ เราไปเรื่อยๆไปยืมๆพอได้ เอาไปต้ม
อื
อื้อหือ
ม
นี่งมเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใส่ถุงแล้ว ยองเอาคักเสียเนาะบัดนี้เนาะน่าน่าน่าเดินสองน่าน่านี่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  นี่
อ
เอื อ
ม
เดี๋ยว หมดแล้ว หมดแล้วมั้ง หมดแล้วบุ๋ม ไป
มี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 นี่นี่นี่
ใส่ อยู่นี่ก็มีบ่
น้ำนี่ไง
น้ำ
นี่
มันบ่ห้องนี่แล้วไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟซี
แสดงว่าตำนี้เขายางไก่เลยเนาะ
เฮ้ย มันน้อยมันน้อยเพราะว่า เราย่างไปเอา มันอืดอืดอืดอยู่ตรงไหนครับพี่น้อง โอ้นู่น เจ้าบุ้ม ลึกๆนู่น อยู่อ่างนะ นี่อยู่ข้างเตอร์แน่ลงไปแล้ว มันต้องได้งมเอานะ อ่างนี้ไม่มีบ่ นี่อ่างคุชชี่นะ ได้ไหม โอ้ด้านบนน้ำเยอะอยู่ ฮึ
ไอ้ไอ้ขวดนี่นี่
เฮ้ย ยังไง
เรียบร้อย
โอ้โห งมเอาครับ เอฟ ซี น่าไป
โอ้มันบ่อยู่เนาะทางเรื่องเนาะ
โอ้ โอ้ยนั่นน่ะ โอ้ เอาคือบ่มีอึ่งอยู่นี่แม่
เนาะ น้ำเดือดตรงเนาะ
นี่นี่เขียดโอ๊ต นี่นี่อึ่งนี่นี่ อึ่งนี่ บุ้ม มันอึ่งเนี่ย พี่น้องดังแอบเลย เอา เดี๋ยว ดูเสียงอึ่งร้องครับ ห้วยนี้เป็นของเรา เพราะว่าอะไร เขากายหมด โอ้ ห้องใส่วะ มันร้องอยู่ไหน ฝนไม่แรงเท่าไหร่นะ เอฟ ซี เราก็มาเอาอึ่งตัวอ่างเนาะ ไปครับทุกท่าน โอ้โห มันร้องโอ้นู่น ร้องอยู่ทับนู่น นู่นโคมกันนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ล่างนี่ นั่นน่ะน่ะ มันโคมเดียวแล้วน่ะเนี่ยรีบแล้ว โอ้มันอยู่ถ้ำเนาะ เอาไม่ได้แบบนี้นะ แสงแบตใคร โอ้ โอ้ยจักสิละอึ้ง เหมือนฝนจะตกอีกน้องบุญ ไป เหมือนฝนจะตกอีกเลยครับ เอฟ ซี ฟ้าเริ่มยุบยับยุบยับอยู่ นะฮะ
เดี๋ยวให้เต้
ไปทางเลย
เมื่อกี้ป่ะ
จัก
อ่ะผมอยู่ไหนหรอ
จักสิเหลืออึ่ง เสียงพายุมาแล้ว
เอาทุกอย่างมาแล้วมั้ง
ไม่
โทรศัพท์เนี่ย
ไม่ เสียงลมมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปกลับไป
เอาเอาโทรศัพท์ไปใส่บ่
ไป
นี่นี่อาจจะนี่
อืมอืมไปนี่ละ
ไอ้บ่
ไหน ได้กี่ตัวแล้ว
เสียงอยู่
โอ้พี่น้อง อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
มาแล้ว